พี่น้องเอ้ย ลาบบ่ใส่เลือดครับเนาะพี่น้อง
เอ้า กูลืมอันนั้นตัวนี้แหม กูลืมเกียร์สูบน้ำกูตัวนี้
นี่ครับ ต้มเปื่อยแล้ว เอามาตำนะครับ ตำให้มุ่นๆ
สลับไป
กลับมาเบิ่งน้ำซุปกันต่อนะครับ ว่ามันเดือดไปนะครับ
จุไฟเขานะ จุไฟเขาอ่ะ จุไฟเขานั่นลุกเลย
นี่ครับพี่น้อง น้ำซุป น้ำซุปลาบเป็ดนะครับ อันนี้เป็นน้ำซุปต้มใส่กระดูก ต้มกระดูก ต้มเนื้อใส่ มันจะเป็นน้ำซุปออกมาเข้มข้นนะครับ อันนี้เป็นน้ำซุปสูตรพ่อใหญ่คูณนะครับเด้อนี่เด้อ
อันนี้จะเป็นน้ำซุปปรุงเลยว่ะ
นี่นะครับ ต้มเป็ดให้เปื่อยๆก่อนนะครับเนาะ แล้วก็เอาขึ้น เอาขึ้นไว้ก็เอาเนื้อที่ฟักไว้เอามาต้มต่ออีกนะครับ ต้มต่อจนมันเปื่อยนะครับ ปล่อยให้เย็นดีครับ
แม่น
พอเย็นแล้วก็ใส่ข้าวคั่ว ใส่เครื่องปรุง
แม่น ใส่เครื่องปรุง อันนี้ปล่อยให้มันเย็นซะก่อน
นี่ครับ ลาบเป็ดสูตรโบราณ
ผู้ใดมักแบบไหนปรุงเขาได้ไป
เฮ้ย นะคุณเฮ็ดเลย แซ่บ
นี่ครับ
น้ำน้อยน้ำหลายก็เฮ็ดไป
นี่ได้มือซอย
แล้วน้ำตัวนี้พอแล้ว
มาซอยซอย เฮ็ดลาบเป็ดนะครับมื้อนี้ มื้อนี้เพิ่นว่าง กุ๊กครัวแม่ศรีนะครับ ได้มีโอกาสมาซอยพ่อใหญ่คุณเพิ่น พ่อใหญ่คุณเพิ่นมืออาชีพลาบเป็ดโดยเฉพาะ มื้อนี้เพิ่นได้มีโอกาสมาซอย มาซอย ซอยเครื่อง
สิปุ๊ มันสิเป็นอ่อม มันเป็นซั่น
ต้องให้มันเย็นก่อน
แม่น ต้องให้มันเย็นก่อน
จั่งใส่เครื่องได้
แม่น
บ่ซั่นมันสิขมเนาะ
ใบอันนี้มันก็สิลวกคือจั่งเฮาอันน่ะใส่แกงแล้ว
ครับ
หอมหมู่หยัง มันเป็นซั่น ต้อง
นี่ครับ มาเบิ่งน้ำซุปอีก อันนี้ปรุงน้ำซุปนะครับ ใส่ต้นหอม ต้นหอมแล้วก็ปรุงเครื่อง ใส่ใบมะกรูดบ่ยาย ใบมะกรูดใส่บ่ ต้มนี่
ใบบ่ ก็ใส่ใบกรูด ก็ใส่ใบกรูดมันก็คือเฮาแกงข้าวปุ้นตัวละ
เออ ใบกรูดบ่ใส่เนาะ
มันก็อยู่กับผู้มัก
นี่ครับ น้ำซุปนะครับนี่ ต้มกระดูก สูตรเข้มข้น
อยู่กับผู้มัก คันใส่ใบกรูดนี่มัน คันใส่ใบกรูดมันสิคือเฮาอันแกงใส่อันเฮ็ดน้ำแกงข้าวปุ้นนะ
ใบมะกรูดสิใส่ตรงลาบเนาะ
แม่น
ต้มบ่ใส่ใบมะกรูด
แม่น
ใส่ต้นหอม ใส่เครื่องปรุง น้ำปลา ผงชูรส
ไปสิแซ่บ
ปรุงเครื่อง ต้มให้เปื่อยๆ พี่น้องเอ้ย หอมคัก
เฮ็ดแล้วติ นี่เด้ พอปรุงแล้วดิ
โอ้ ก็ไปเฮ็ดหลายๆ สูตร
สูตรได้อีกเว้ย
เฮ็ดแห้งๆ ตัว ล้วนๆ ล้วนๆ ตัว
โอ้
ขาดไม่ได้คือผงแซ่บ
ผงแซ่บ ผงแซ่บ
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย
หอมใส่ทีหลัง
ซิมเบิ่งพี่น้องบัดนี้
โอเค
คักขนาดพี่น้องเอ้ย ลาบเป็ดสูตรนี้
ส้มเปรี้ยว
เอาให้หมากินแม่น่ะ เดี๋ยวเบิ่งเย็น
เพิ่มจักหน่อยหมากนาว หอมแซ่บ
นี่ก็ว่าแซ่บ โอ้ย เพิ่นปรุงบ่เข้า
เอาไปเลย ตักไปเลยบาดนี้ อ่ะ เอาไป ตัก แซ่บ อร่อย จั่วอีกเทื่อหนึ่งนะ เจ้าเผ็ดบ่พอ
ก็ว่าแซ่บ
แม่นบ่
คือบ่ใส่เห็นพริกบ่พอ เผ็ดบ่พอ
พี่อีกเนี่ย พี่อีกเนี่ย
ยังนี่
โอเค
เอาแบบพริกคือข้าวคั่วนี่
พี่น้อง เห็นไหมครับ หนึ่ง
แซ่บครับ
อุ้ย พี่น้องเอ้ย กินนี่พี่น้องเอ้ย
โอ้ แซ่บดี
มึงพี่น้อง มึง ตาให้มึง เอาพริกหน่วย พริกหน่วย ใส่พริกหน่วย กันนะ มึงพี่น้อง มึง
พริกหน่วยอยู่ไส
โอ้ พริกหน่วยขนาดนี้กับเพชรแพงเราอยู่พริกหน่วย
มึงเด้อพี่น้องเด้อ นี่เด้อ ลาบเป็ดสูตรพ่อใหญ่คุณ สูตรนี้เราเฮ็ดให้กินแซ่บบักคัก
แซ่บบ่ครับ ส้ม
พี่น้องเอ้ย